สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูอูอีกแล้วนะคะคุณครูอูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะ เพื่อเด็กๆที่จะได้ไม่เหงา เด็กๆอยู่บ้าน นะคะ เอาเด็กๆได้หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆได้หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือ Alpha Chris นะคะ แล้วให้เด็กๆได้เปิดหน้าที่หนึ่งนะคะ หน้าที่หนึ่งนี้ก็ให้เด็กๆได้ลากเส้นตามรอยประนะคะ อันนี้คือรูปภาพต้นไม้ เด็กๆรู้จักไหมคะ รูปภาพต้นไม้ให้เด็กๆได้ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างตามลูกศรนี้นะคะ ลากให้สวยงามให้ตรงกับ รอยประนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สองคือรูปภาพ เส้นเฉียงนะคะ รูปภาพหมวกเป็นเส้นเฉียงก็ ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ตามลูกศรนี้ให้เด็กๆลากจนกว่าจะหมดบรรทัด นะคะ ต่อไป ก็คือ รูปภาพ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ตามลูกศรนี้ให้เด็กๆลากจนกว่าจะหมดบรรทัดนะคะ ต่อไป อันนี้ลักษณะคล้ายๆเส้นเอียงนะคะ มันเอียงนิดนึง มันจะเฉียงก็เฉียงไม่มากนะคะ ให้เด็กๆได้ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างตามลูกศรนี้นะคะ ลากจนกว่าจะหมดบรรทัด ให้เด็กๆลากให้สวยงามนะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกนะคะ เส้นแนวนอนเป็นรอยประนะคะ ก็ให้เด็กๆได้ลากจากซ้ายไปขวานะคะ ให้เด็กๆลากให้หมดบรรทัด ต่อไปให้เด็กๆได้เปิดหนังสือหน้าที่3นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นอะไรคะ เส้นโค้งนะคะ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างตามลูกศรจนกว่าจะหมดบรรทัดนะคะ อันนี้ก็เป็นโค้งเหมือนกันนะคะ โค้งทางขวามือนะคะ จากลูกศรจากข้างบนลงมาข้างล่าง ให้เด็กๆลากให้หมดบรรทัดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น วงกลมนะคะ เป็นลูกบอล ลูกบอลนั้นเป็นลักษณะวงกลม ให้เด็กๆได้ลากจาก ข้างบนลงข้างล่างตามลูกศรนี้นะคะ เป็นรูปภาพวงกลม และต่อไป รูปภาพนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆลากจาก ข้างล่างขึ้นข้างบนตามลูกศรนี้นะคะ และต่อไปให้เด็กๆลากจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ตามลูกศรนี้ นะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้ลาก ตาม เส้นประหรือจุดไข่ปลาแล้วนะคะ ต่อไปจะมีอะไรอีกนะ ให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่4ค่ะ เห็นไหมคะ ประโยชน์ของการลากเส้นโค้ง นะคะ ลากเส้นโค้ง ลากเป็นวงกลม เส้นเฉียง เส้นเอียง แนวนอน แนวตั้ง นะคะ เด็กๆก็ได้เอามาทำเป็นรูปภาพนะคะ ประกอบเป็นรูปภาพ ถ้าวงกลมนะคะ ก็เป็นพระอาทิตย์ให้เด็กๆได้ลากเส้นตามรอยประนี้นะคะ ต่อไปถ้าเส้นโค้งนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็มาทำเป็น ต้นไม้ เส้นตรงก็เป็นต้นไม้ ถ้าเป็นแนวนอนก็ทำเป็นรั้ว เห็นไหมคะ เส้นโค้งก็ทำเป็นนกก็ได้ เห็นไหมคะ ลากเส้น เส้นโค้งข้างบนก็ทำเป็น เต่านะคะ หลังคาเต่า หรือหลังเต่า ต่อไปเส้นหยักนะคะ แล้วก็เส้นโค้งก็มาทำเป็นตัวจระเข้นะคะ เสร็จแล้ว เด็กๆเห็นไหมคะ เป็น เส้น เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรคะ เส้นโค้งนะคะ ระยะมันจะยาว นะคะ ให้เด็กๆได้ลากตามรอยประนี้ ก็คือเป็นอะไรคะ จระเข้อยู่ในไหน อาศัยอยู่ใน น้ำ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ นี่ก็เหมือนกันให้เด็กๆลากเสร็จแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้ เด็กๆก็ได้นำเส้นต่างๆนั้นมาใช้เป็นการวาดภาพนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูอุก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณครูอุดูนะคะคุณครู อุจะได้ชมเด็กๆว่าเด็กๆทำได้ไหม นะคะ ระบายสีให้สวยงามหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ